เปลี่ยนเป็นกำหนดเวลาเดิม วันที่ 10 สิงหาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมข่าว 3 TV นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยพิการนะครับ ก็จากเดิมนะครับเขาได้เลื่อนไปเป็นจ่ายวันที่ 11 นะครับผมสิงหาคม แต่ตอนนี้นะครับเมื่อ ที่ผมกำลังอ่านข่าวอยู่ตอนนี้ครับ ก็คือเมื่อ7 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เขาก็ได้มีการเปลี่ยนกำหนดอีกแล้วนะครับว่า จ่ายเป็นวันที่ 10 สิงหาคมก็คือวันนี้นี่เองนะครับ ก็คือวันที่ผมลงคลิปนี้นะครับ ก็รอรับเงินได้เลยครับสำหรับ ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะครับผมรอรับเงินได้เลย สำหรับ วันที่ 10 นี้ก็คือวันนี้นะครับ ตอน 4 โมงเย็นรอรับเงินได้เลย นางสาววิลาวรรณ พยาน้อยนะครับผมรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับ ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า ตามที่ได้กำหนดปฏิทินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินเบี้ยความพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือปอท.นะครับ ซึ่งต่อมากรมบัญชีกลางนะครับได้ตรวจสอบข้อมูลพบว่างบประมาณในบัญชีเงินฝากคลังของปอท.นะครับบางแห่งในระบบ GFMIS นะครับไม่เพียงพอ ต่อการจ่ายเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงินนะครับทำให้ต้องมีการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมนะครับผม ทั้งนี้นะครับกรมบัญชีกลางใส่ใจและพร้อมดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับจึงเร่งดำเนินการนะครับและพร้อมจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยเงินความพิการของปอท.ตามกำหนดเดิมนะครับในวันที่ 10 สิงหาคม 63 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทั้งนี้ขอเน้นย้ำให้สธ.ตรวจสอบงบประมาณให้ครอบคลุมจำนวนผู้มีสิทธิ์นะครับและสอดคล้องกับปฏิทินการจ่ายเงินเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินครบถ้วนตามกำหนดเวลานะครับผมโฆษกบัญชีกล่าวขออภัยครับโฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวนะครับก็คือท่าน วิลาวรรณ พยาน้อยนะครับผม โฆษกกรมบัญชีกลางนะครับกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและ เงินเบี้ยความพิการในเดือนถัดไป ยังคงจ่ายในเดือน ขออภัยครับยังคงจ่ายในวันที่ 10 ตามระยะเวลาเดิม ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center หรือกรมบัญชีกลาง 02 270 6400 ในวันเวลาทำการนะครับผมก็สรุปสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือ เงินเบี้ยผู้สูงอายุและเงินเบี้ยผู้พิการ เข้าแน่นอนวันนี้นะครับ10 สิงหาคมวันนี้เวลา 16 นาฬิกา หรือ 4 โมงเย็นนะครับผมรอติดตามกันได้เลย นะครับผม ก่อนจากกันนะครับ เงินอุดหนุนบุตรและเด็กนะครับ ได้โอนเข้าแล้วนะครับตอนนี้นะครับไปเช็คกันได้เลยนะครับสำหรับธนาคารขออภัยครับสำหรับธนาคารออมสินโอนเข้าตอนตี 1ถึงตี 4นี้นะครับ ก็ น่าจะได้กันแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้ธนาคารออมสินนะครับน่าจะได้รับเงินกันแล้วก็จะทยอยเข้านะครับตี 1ถึงตี 4ไม่เกินนี้นะครับส่วนธนาคารอื่นผมไม่แน่ใจนะครับพอดีผมใช้ออมสินนะครับออมสินก็เข้ามาแล้วนะครับผมเงินอุดหนุน บุตรนะครับและเด็กนะครับผม600 บาทเข้ามาแล้ว นะครับตรวจสอบได้เลย นะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและพิการก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับเดี๋ยว 4 โมงเย็นถ้ามีความคืบหน้ายังไงผมจะทำคลิปวิดีโอมาแจ้งให้ทราบอีกที สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับแนะนำอย่าทักข้อความไปถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับขาวโพลนไปหมดเลยแนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับก็ช่วยๆกันเนาะนะครับข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับเช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผมแล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยาหรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับจะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็กหรือเป็นเงินช่วยภัยแล้งเงินเด็กแรกเกิดเงินค่าเทอมลูกนะครับผมสุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชมก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผมได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับสาธุอย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ